กลางค่ำคืน Loy Krathong ที่ส่องประกายระยิบระยับ ณ แถบแม่น้ำเจ้าพระยา กรุงเทพมหานคร อิซึกุหรือเดกุ ยืนตะลึงมองกระทงนับพันที่ลอยอ้อยอิ่งไปตามกระแสธาร แสงเทียนเล็กๆ เต้นระริกสะท้อนบนผืนน้ำยามรัตติกาล ทว่าความงดงามนี้กลับแฝงไว้ด้วยบรรยากาศประหลาดพิกล ดวงจันทร์ที่ควรจะเต็มดวงและสุกสกาวในคืนเพ็ญกลับมัวสัวราวกับมีม่านหมอกสีดำทึบมาบดบัง กลิ่นธูปและดอกไม้หอมหวานปะปนกับกลิ่นอายที่ไม่เป็นมงคล สร้างความรู้สึกหน่วงในใจของเดกุ นี่คือเทศกาล Loy Krathong จริง ๆ เหรอ เขาพึมพำกับตัวเอง พลังวันฟออในกายเต้นระริกอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ราวกับสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามที่มองไม่เห็น มันไม่ใช่แค่อัตลักษณ์วายร้ายทั่วไป แต่มันคือเงามืดที่กำลังคืบคลานเข้าปกคลุมจิตใจของผู้คน กวาดล้างความสุขและความหวังให้จางหายไป ท่ามกลางฝูงชนที่เริ่มแสดงอาการกระวนกระวายใจ เด็กน้อยบางคนเริ่มร้องไห้งอแง ผู้ใหญ่เริ่มถกเถียงด้วยสีหน้าหงุดหงิด เดกุรู้สึกถึงกระแสลบที่แผ่ซ่านออกมาจากผู้คนที่มาร่วมงาน เขาไม่เข้าใจวัฒนธรรมไทยอย่างลึกซึ้ง แต่ความรู้สึกที่ว่ามีบางอย่างผิดปกตินั้นชัดเจนยิ่งนัก ต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ ๆ เดกุคิดในใจ เขาพยายามสังเกตไปรอบๆอย่างถี่ถ้วน ก่อนที่จมูกอันแหลมคมของใครบางคนจะรับรู้ถึงกลิ่นผิดปกติเช่นกัน กลิ่นนี้ กลิ่นอายของกสูร ทันจิโร่ คามาโดปรากฏตัวขึ้นข้างๆเดกุอย่างเงียบเชียบ มือของเขากุมดาบนิจิรินแน่น ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มอัธยาศัยดีของทันจิโร่ พลันแปลเปลี่ยนเป็นความจริงจัง เมื่อดวงจันทร์ยิ่งเลือนรางลง คุณคือ เดกุถามอย่างแปลกใจ แต่ทันจิโร่ไม่รอช้า เขารีบชี้ไปยังเงาดำทะมึนที่เริ่มก่อตัวเหนือผิวน้ำ นั่นมันไม่ใช่แค่อากาศ มันคือความมืดที่กลืนกินแสงจันทร์ ทั้งสองต่างรู้ในทันทีว่าพวกเขามีเป้าหมายเดียวกัน คือการกอบกู้แสงแห่งความหวัง และรอยยิ้มกลับคืนมาสู่เทศกาลนี้ เดกุและทันจิโร่เริ่มออกสำรวจรอบบริเวณ พวกเขาพบว่ากระทงบางส่วนที่ลอยอยู่ในแม่น้ำถูกปกคลุมด้วยเงามืดทำให้เทียนที่จุดไว้ดับมอดลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ผู้คนที่ Loy Krathong เหล่านั้นรู้สึกผิดหวังและสิ้นหวังทันที พลังแห่งความสิ้นหวังกำลังถูกรวบรวม ทันจิโร่กล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น อสูรตนนี้ใช้เทศกาล Loy Krathong เพื่อดูดซับพลังงานด้านลบจากมนุษย์ พวกเขาได้พบกับแม่ชีสูงวัยผู้หนึ่งที่กำลังนั่งสวดมนต์อยู่ริมท่าน้ำ แม้แสงจันทร์จะเลือนหายไปจนเกือบมืดสนิท แต่ดวงตาของแม่ชีกลับเปี่ยมด้วยปัญญาและความเมตตา เงามืดนี้ไม่ใช่เพียงแค่อสูร แต่เป็นวิญญาณร้ายที่ถูกขับไล่ออกไปนานแล้ว นางปรารถนาจะช่วงชิงแสงแห่งการให้อภัย และปลดปล่อยให้ดับมิด แม่ชีเล่าถึงตำนาน วิญญาณจันทราโลหิต ผู้ที่ถูกทิ้งขว้างในคืน Loy Krathong จนจิตใจเต็มไปด้วยความอาฆาต และรอคอยที่จะยึดคืนแสงจันทร์ เพื่อครอบงำโลกนี้ด้วยความมืดมิด ทันจิโร่ดึงดาบออกจากฝักอย่างรวดเร็ว แล้วเราจะหยุดมันได้อย่างไรครับ เดกุถามด้วยความกระตือรือร้น และพลัง One for All ในตัวก็พร้อมที่จะประทุขึ้นทุกเมื่อ แม่ชีมองไปยังฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำที่วัดเก่าแก่แห่งหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่ ทางเดียวคือต้องจุดประทีปแห่งศรัทธาขึ้นที่ใจกลางแหล่งพลังงานของมัน เมื่อรู้ถึงต้นตอของเงามืด เดกุและทันจิโร่ก็มุ่งหน้าไปยังวัดโบราณที่ตั้งอยู่ริมฝั่งตรงข้ามทันที ระหว่างทางพวกเขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย เงามืดเริ่มก่อตัวเป็นรูปร่างคล้ายสัตว์ประหลาดเข้ามาโจมตีผู้คนและขัดขวางไม่ให้พวกเขาไปถึงที่หมาย ฟูลเขาเดกุเปิดใช้อัตลักษณ์ของเขา ร่างกายถูกห่อหุ้มด้วยพลังงานสีเขียว เงามืดเหล่านั้นพุ่งเข้าใส่เขาพร้อมกัน แต่เดกุหลบหลีกอย่างคล่องแคล่ว และใช้การเคลื่อนไหวอันว่องไวปัดป้องพวกมันออกไป ปราณกวัน รูปแบบที่หนึ่งระบำเพลิงวารี ทันจิโร่ตวัดดาบเป็นวงโค้ง งัดฟันกับเงามืดอย่างไม่ลดละ ทุกการโจมตีของเขาสร้างประกายไฟที่สว่างวาบตัดผ่านความมืดมิด เสียงกรีดร้องของวิญญาณเงาที่ถูกทำลายนั้น สะท้อนไปทั่วบริเวณ ทว่าเงามืดกลับยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อพวกเขายิ่งเข้าใกล้ตัววัดเก่าแก่แห่งนั้น ผู้คนเริ่มตื่นตระหนกวิ่งหนีกันอย่างอลหม่าน แสงสว่างจากโคมไฟและกระทงที่ยังคงสว่างอยู่ ก็เริ่มริบหรี่ลงเรื่อยๆ ความหวังในเทศกาลที่เคยเปี่ยมสุข เริ่มเลือนหายไปราวกับถูกดูดกลืน เราต้องเร็วเข้า เดกุตะโกน ทันจิโร่พยักหน้า สีหน้ามุ่งมั่นของเขาไม่มีแม้แต่วินาทีเดียวที่จะหวั่นไหว เมื่อมาถึงตัววัดโบราณ ความมืดมิดปกคลุมไปทั่วบริเวณ วิญญาณจันทราโลหิตปรากฏตัวขึ้น ร่างของนางลอยอยู่เหนือซากปรักหักพังของเจดีย์เก่าแก่ เงามืดหนาทึบแผ่ขยายออกมาจากตัวนาง ดูดกลืนแสงจันทร์ที่ริบหรี่ให้จางหายไปจนเกือบหมดสิ้น มนุษย์ พวกแกจะไม่มีวันเข้าใจถึงความเจ็บปวดของการทอดทิ้ง เสียงแหบพร่าของนางก้องกังวานไปทั่วบริเวณ ความสุขจอมปลอมของพวกแกจะถูกทำลาย นางโจมตีเขาด้วยคลื่นพลังเงามืดอันทรงพลัง เดกุใช้ One for All ปกป้องตัวอย่างสุดกำลัง แต่แรงกระแทกนั้นรุนแรงจนเขากระเด็นไปปะทะกับกำแพงวัดเก่า นี่มันแกร่งกว่าที่คิด ทันจิโร่พุ่งเข้าใส่ด้วยปราณตะวัน แต่เงามืดของวิญญาณจันทราโลหิต กลับกลืนเกลื่อนประกายดาบของเขาไปอย่างง่ายดาย พลังของเจ้าไม่อาจส่องถึง นางหัวเราะเยาะ ความหวังของพวกเจ้ามันช่างอ่อนแอเหลือเกิน เดกุเห็นผู้คนด้านล่างเริ่มสิ้นหวังอย่างถึงที่สุด แสงเทียนทุกดวงดับมอดลงอย่างถาวร ความมืดที่ปกคลุมวัดนั้น ดูดซับพลังจาก One for All ของเขาไปชั่วคราวทำให้เขารู้สึกอ่อนแรงลงอย่างกระทันหัน แต่ในความมืดนั้น เขานึกถึงรอยยิ้มของออไมนึกถึงคำพูดของแม่ชี ประทีปแห่งศรัทธา เดกุรวบรวมพลังที่เหลืออยู่ทั้งหมด กวาดสายตามองไปรอบๆ เขาเห็นโคมไฟกระดาษที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ท่ามกลางซากปรักหักพังของวัด ยังไม่จบ ทันจิโร่เองก็กัดฟันแน่น เขานึกถึงน้องสาวและครอบครัวที่ปกป้องเอาไว้ พวกเขาทั้งสองต่างส่องแสงสว่างในหัวใจออกมาพร้อมกัน Smash เดกุรวมพลัง One for All ทั้งหมดไปที่หมัด พลังสีเขียวเรืองรองสว่างวาบขึ้นท่ามกลางความมืดมิด เขาพุ่งทะยานเข้าหาวิญญาณจันทราโลหิต พร้อมกับโคมไฟที่เขาพกมาด้วย ด้านทันจิโร่ใช้ปราณตะวันรูปแบบที่ 13 ที่เกิดจากการรวบรวมทุกรูปแบบเข้าด้วยกัน ดาบนิจิรินส่องประกายสีเพลิงอันร้อนแรง เขากระโดดตามเดกุไปอย่างไม่ลังเล ปราณตะวัน รูปแบบที่ 13 ดาบอัคคีเทพ ทันจิโร่คำราม เสียงดาบสะท้านฝาผ่าเกามืดของวิญญาณจันทราโลหิตออกจากการเป็นเสี่ยงเสี่ยง เดกุใช้จังหวะนั้นพุ่งเข้าหานางอย่างรวดเร็ว เขาไม่โจมตี แต่กลับจุดโคมไฟกระดาษที่พกมาด้วยความหวัง แล้วปล่อยให้มันลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า นี่คือความหวัง นี่คือศรัทธาของมนุษย์ แสงสว่างจากโคมไฟดวงเล็กๆนั้น สว่างกว่าที่เคย และมันได้ปลุกแสงจากกระทงทุกดวงให้กลับมาสว่างไสวอีกครั้ง ดวงจันทร์ที่เคยเลือนราง ก็กลับมาเปล่งประกายเจิดจ้าเต็มดวงเหนือท้องฟ้าทันที วิญญาณจันทราโลหิตกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ร่างของนางสลายไปในแสงจันทร์ที่คืนกลับมาอย่างสมบูรณ์แบบ แสงจันทร์อันบริสุทธิ์ชำระล้างความมืดมิดออกจากจิตใจของผู้คน และแทนที่ด้วยความสุขและความเบิกบานอีกครั้งสำเร็จแล้ว เดกุยิ้มอย่างโล่งใจ ทันจิโร่เก็บดาบเข้าฝัก เขามองไปยังดวงจันทร์ที่ส่องประกายงดงาม เทศกาลแห่งความสุขได้กลับคืนมาแล้ว ทั้งสองสหายยืนมองภาพผู้คนกลับมา Loy Krathong กันอย่างมีความสุข แสงเทียนกระทงและแสงจันทร์ส่องสะท้อนผิวน้ำระยิบระยับ ความร่วมมือของทั้งสองผู้กล้าได้นำพาแสงสว่างและความหวังกลับคืนมาสู่เทศกาล Loy Krathong ในค่ำคืนนี้ เดกุและทันจิโร่ต่างแลกเปลี่ยนรอยยิ้มแห่งมิตรภาพ ก่อนที่ต่างฝ่ายจะโบกมือลา เพื่อออกเดินทางสู่ภารกิจต่อไปของตนเอง ทิ้งไว้เพียงเรื่องราวแห่งการผจญภัยอันน่าจดจำภายใต้แสงจันทร์ที่สุกสกาวในดินแดนแห่งรอยยิ้ม